จะหมุนเวียนสลับกันอยู่เนี่ยและการสลับกันอยู่เนี่ยทำให้ติดอยู่ในวงจรอุบาทออกไม่ได้ไงนี่ไง ก็คือสรุปแล้วผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่ฮะดังนั้น อย่าได้แปลกใจอย่าได้เสียใจที่ท่าน เมื่อก่อนเคยเข้าใจสีนั้นเป็นสีนี้ด่าถล่มกันแต่พอมามาช่วงเวลานี้อ้าว เริ่มเข้าใจแล้วอ๋อ อันนี้แล้วก็ปลอบใจกันไปปลอบปลอบใจกันมาและในสุดก็วนอยู่ที่เดิมท่านไม่ได้ออกนะครับถึงแม้จะเห็นใจกันปลอบใจกันไปปลอบใจกันมา ไม่ได้ออกฮะท่านก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมออกไม่ได้เพราะท่านไม่รู้ว่าทั้งสองอันนี้ผิดเออท่านต้องรู้ให้ได้ให้ให้ได้ก่อนว่า ผิดทั้งคู่ผิดทั้งคู่ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศเผด็จการท่านต้องรู้นี่ก่อน รู้ก่อนว่าประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการมาแปดสิบแปดปีท่านต้องรู้นี้ ถ้าท่านไม่รู้นี่นะท่านจะแยกไม่ได้ ถ้าท่านรู้ว่าประเทศไทยเป็นที่แท้เป็นเผด็จการมาแปดสิบแปดปี ถึงแม้จะจัดมีเลือกตั้งแบบประเทศประชาธิปไตยก็จริง แต่มันเป็นประชาธิปไตย ปลอมนั่นเอง ประชาธิปไตยข้อที่ห้า ประชาธิปไตยไม่ใช่ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ประชาธิปไตยมีห้าข้อ ประเทศไทยใช้ข้อที่ห้าสร้าง ไม่ทำไม่ใช้ข้อหนึ่งสองสี่เลยจึงเป็นประเทศไทยปลอมไงเพราะข้อที่ห้านี่เป็นข้อที่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไอ้หลักวิชานี้คนไทยไม่รู้ไม่เข้าใจ จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วถ้าเกิดทำล่ะทำมันก็เป็นเผด็จการไง มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะแต่ถ้าจะทำมันจะต้อง ทำอีกแบบหนึ่ง โดยคิดรัฐธรรมนูญเนี่ย มันต้องทำตอนสุดท้ายไม่ใช่มันรีบมีรีบเขียนรีบอย่างที่ทำสั่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยซึ่งเราทำผิด เราผิดที่แล้วการเลือกรัฐธรรมนูญผิดประเภทนั่นเอง ซึ่งคนไทยไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญมีสองแบบ ถ้ารีบเร่งรีบมีรีบใช้นั่นคือรัฐธรรมนูญผิดเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการนั่นเอง แต่ถ้ารัฐธรรมนูญที่ไม่รีบเร่งรีบมีรีบใช้ไม่สนใจเลยคือปกครองเป็นรูปแบบนี้ไปก่อน ด้วยหลักของ เดือรสนิยมของชาติพันธุ์สีผิวนั้นจะปกครอง ชนเผ่าตัวเองแบบไหนก็ตกทดลองไป ทดลองไปแล้วแล้วก็แก้ไข ใช้เวลาสิบ ยี่สิบปีท่านต้องใช้เวลาต้องให้เวลาถึงสิบ ยี่สิบ สามสิบปี จึงจะเสถียรนะเมื่อเสถียรแล้วนั้นเขาจึงจะไปเขียนรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกต้อง ต้องรอให้มันเสถียรนะเสถียรหมายว่ามันเป็นกฎระเบียบที่แก้ไขมาแล้วปรับปรุงมาแล้ว จนใช้งานได้ประสิทธิภาพไม่มีบกพร่องแล้วดีแล้วนั่นแหละเสถียรแล้ว นั่นแหละเขาจึงจะมาเขียนเป็นรัฐธรรมนูญมาเรียงร้อยเป็นหมวดเป็นหมู่เขียนรัฐธรรมนูญกัน นี่คือการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องคือรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่รอสิบ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วแต่ ชาติพันธุ์สีผิวนั้นจะทำให้เสถียรเร็วมากน้อยแค่ไหน นี่คือการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกนะแต่ประเทศไทยไม่ได้รอขบวนการนี้เลย รีบมีรีบเขียนรีบร่าง รีบปกครอง มันก็เลยเป็นเผด็จการมาเนี่ยต้องเข้าใจให้ถูกก่อน เมื่อเข้าใจให้ถูกแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการมาแปดสิบแปดปี นั่นแหละครับ เมื่อท่านรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการมาแปดสิบปีแล้ว และท่านต้องรู้ไปอีก รู้ด้วยว่าเผด็จการมันมีสองแบบเออท่านก็ไม่รู้อีกประชาชนทั้งประเทศก็ไม่รู้อีก ไม่รู้ว่าเผด็จการมันมีสองแบบ มันมีสองแบบนะแบบที่หนึ่งคือเผด็จการรัฐสภา แบบที่สองเผด็จการแบบมีอาวุธ อีกการหนึ่งใช้มือเป็นอาวุธยกมือเป็นคะแนนเสียงอีกการไม่ใช้มือยกใช้ปืนใช้อาวุธ ก็ เป็นเผด็จการ เผด็จการมีสองแบบ และบางครั้งไอ้สองแบบมันผสมกันเออ มันยังพิเรนอีกคือมันผสมกันได้มันสามารถผสมกันได้คิดดู <laughs> โดยคนไทยแยกไม่ได้เลยแยกไม่ถูกแยกถูกแยกผิดแยกไม่ได้มัน จึงจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน จึง งงกันอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ไปถือข้างถือฝ่ายทั้งที่คนไทยทุกคนพยายามจะช่วยชาติรู้ประเทศมีปัญหาพยายามจะช่วยชาติ พยายามจะเน้นนั่นตรงนี้อ้าวเน้นไปก็ สักพักไม่ถูกอีกแล้ว ก็ผิดอีกแล้ว มันผิดทั้งคู่เลยอ่ะ ผิดทั้งคู่เพราะประชาธิปไตย ผิดมาที่เราเข้าใจเป็นประชาธิปไตยมันมาจาก รัฐธรรมนูญที่ผิดนั่นเอง เราเข้าใจรัฐธรรมนูญผิดสร้างรัฐธรรมนูญผิด จุดผิดอยู่ตรงนี้ฮะ คนไทยแยกไม่ได้แยกแยกไม่เป็นเลย นะ ได้แต่เห็นเหตุการณ์ปลายเหตุแต่คนไทยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่มาเป็นเพราะอะไร แล้วคนไทยไม่อยากจะรู้ด้วย ถ้ารู้แล้วคนไทยจะปวดศีรษะ เพราะคนไทยไม่ชอบไม่ชอบไปแก้ต้นเหตุคนไทย ลุยไปข้างหน้า นะ ก็ ก็อย่างเงี้ยมันจึงได้ไม่แก้ปัญแก้ปัญหาไม่ได้สักที เพราะต้นรากที่มามันมาผิดมันไม่ต่างกับรถไฟอะทิศเหนือทิศใต้ทิศ ตะวันออกทิศตะวันตก นะครับ ตัวที่เราจะไปคือทิศเหนือแต่เราขึ้นขบวนผิด ไปทิศใต้บ้างทิศตะวันออกบ้างทิศตะวันตกบ้าง แล้วมันไม่ขึ้นเหนือทีแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นทางเหนือเนี่ยทุกวันนี้เราเข้าใจว่ามันแล่นไปทางเหนือ แต่จริงๆมันลงใต้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจกันเรื่องประชาชน เราเข้าใจผิดกันทั้งประเทศเลย นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ผิดหมดไปอยู่ข้างไหนก็ผิด ติดกับดักทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นเผด็จการทั้งคู่โดยไม่รู้ตัวโดยไม่รู้ว่าเป็นเผด็จการนะเผด็จการรัฐสภาก็คือพรรคการเมืองนั่นเองอ่ะจัดเลือกตั้งทุกอย่างแบบประชาธิปไตยเลยแต่ที่ไหนได้เป็นเผด็จการรัฐสภาเข้าใจยังประชาชน เผด็จการรัฐสภามองออกไหมประชาชนมองออกไหม มองไม่ออกใช่ไหม เอางี้แล้วกัน พรรคการเมืองไหนที่มีเสียงข้างมากรวบเสียงได้หมดเอายกตัวอย่างง่ายๆชัดเจนคือทักษิณนั่นเองทักษิณซื้อพรรคทุกพรรคหมดเอาเสียงมาอยู่ที่ตัวเองหมด พอเสียงมาอยู่ที่ตัวเองหมดมันก็ทำให้มีสองดุลได้สองดุลนะเพราะมันมีสามดุลนะต้องอิสระ อยู่ๆก็ไปรวบเอาสองดุลนะพอรวบสองดุล มันก็เป๋ดิครับมันก็เหมือนเสาสามเสาอะท่านเอาเราไปวางเอาแท่นเอาอะไรไปวาง คือแท่นอะไรก็ได้ แล้วมีเสาสามเสามันอยู่ได้เอาของไปวางมันอยู่ได้เพราะมีสามเสาไง แต่ถ้ามีสองเสาเป็นไง มันก็เริ่ม มันอยู่ไม่ได้ถ้าสองเสาแต่ไอ้สามเสาที่สามมันเริ่มขยับมามาเสาที่ใกล้ๆอ่ะ ขยับมาเรื่อยมันก็เริ่มงอนแง่นพอเจอลมมันก็ โยกแล้วแต่ถ้ามีสามเสามันยังอยู่นะ แต่พอมันก็ขยับมาเพื่อจะใกล้ไอ้เสาหนึ่งอ่ะเพื่อจะรวบให้อำนาจให้อยู่ มันก็งอนแง่นเนี่ยครับก็คือทักษิณพยายามที่จะรวบสอง สองดุลอ่ะ อ่าโดยโดยอยู่ในหน้าตัวเองอ่ะก็พยายามรวบปุ๊บประเทศก็งอนแง่นอ่ะเออมันเป็นธรรมชาติโดยธรรมชาติก็เห็นภาพแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีแผ่นอะไรก็ได้กลมๆนะแล้วคุณเอาไว้บนเสาสามเสาอะ ลมพัดไม่เป็นไร พอคุณเอาเสาที่เสาใดเสาหนึ่งนะขยับมาใกล้ๆอีกเสาหนึ่งให้มันพยายามจะรวบเป็นอำนาจอันเดียวกันเป็นอันเดียวกัน ถ้ามาได้ครึ่งทางก็เริ่มเห็นแล้วสังเกตแล้วมันเริ่มจะพอมีลมมันจะเริ่มงอนแง่นแล้วมันเริ่ม แล้วถ้าไปเข้าใกล้อีกมันยิ่งงอนแง่นใหญ่เลย แล้วถ้ารวมมันปุ๊บเหลือแค่สองมันก็เอาแล้วมันไม่อยู่แล้ว มันพร้อมจะพังแล้ว ซึ่งมันก็พังมาแล้ว <laughs> ทักษิณก็อยู่ไม่ได้ไงเข้าใจให้ยังทีนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหม เมื่อเข้าใจแล้วจะรู้ว่าอ๋อไปอยู่ข้างไหนถือข้างไหนอะไรเงี้ยท่านผิดหมดอ่ะ นะไปไม่ต้องไปเชียร์คนแล้วอย่าง คนไทยติดนิสัยไปเชียร์บุคคลไปติดบุคคลไม่ติดหลักวิชาเมื่อติดบุคคลเนี่ยท่านพร้อมจะแหกกฎทุกกฎ เพราะฉะนั้นท่านไม่มีทางอยู่เป็นสุขอ่ะไม่ทางไม่มีทางได้พบความ perfect หรือว่าพบประเทศไทยจริงๆอ่ะ มันจะปั่นป่วนตลอดถ้าท่านไปยึดคนนะแล้วประเทศไทยมันก็ยึดคนซะด้วยสิเออเนี่ย แปลกไหมครับ ถ้ายึดคนเนี่ยเสร็จเลย ท่านจะยึดคนก็ต่อเมื่อ ไปยึดคนไม่ได้คือในระบอบประชาธิปไตยคุณต้องยึดนโยบายคุณต้องเอานโยบายหลักของชาติเป็นหลัก ไปยึดคนไม่ได้เลยนี่คนคนไทยก็จะผิดตรงนี้ผิดอย่างมหันต์เลย ต้องไปยึดหลักนโยบาย จุดยืนของพรรคนั้น นะฮะ จะทำนโยบายอะไรเลือกที่นโยบายประชาชนมีที่เลือกที่นโยบายไม่ใช่ไปติดบุคคลกันงอมแงม แล้วก็ผ่านไปทำให้คนเขาจะผิดก็ต้องไปเลือกนายก นายกต้องเป็นคนของประชาชนต้องยึดโยงกับประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ นายกกับประชาชนไปเลือกไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนก็ไม่ได้ นะประชาชนไอ้นายกต้องประมุขแต่งตั้งเท่านั้นนะประมุขแต่งตั้งมีหน้าที่บริหารประเทศนะครับไปตามไอ้ไปตามไอ้นโยบายหลักที่ต้องไปแถลงที่รัฐสภานโยบายหลักนั้นนะไปทำตามนโยบายหลักเห็นไหมฮะ เป็นหน้าที่ของเขาต้องไปทำ นายกมีหน้าที่ไปทำตามนโยบายหลัก นะครับ เราเข้าใจผิดกันหมดทั้งประเทศ เวลาอธิบายก็เนี่ยพระท่านก็ฟังงงไปหมด ถ้าท่านมันมีหลักท่านจับแยกไม่ได้เลย นะครับ ท่านได้เห็นได้เห็นแต่ ปลายเหตุอะรู้แต่ว่าเออมีพรรคนี้มีนายกคนนี้ให้เลือกซึ่งก็เข้าใจผิด จำไว้ว่านายกไปเลือกไม่ได้ นะไปเลือกไม่ได้นะครับไปไปฟังเหตุผลข้างในแล้วจะรู้ว่าไปเลือกไม่ได้เพราะนายกนี่ประมุขต้องเป็นผู้แต่งตั้งเท่านั้น เห็นไหม แค่ตรงนี้คนไทยก็ไม่เข้าใจครับ ก็ยังคิดจะไปเลือกนายกนายกต้องมาจากประชาชนต้องคิดโยง ไม่ใช่ ประชาชนมีตัวแทนอยู่แล้วคือสสสสนั่นนะคือดุลของประชาชน นะครับเป็นดุลที่อยู่รัฐสภาสสมีหน้าที่ยกมือสสต้องอิสระจากพรรคการเมืองแต่นี่รัฐธรรมนูญเราไปเขียนสสต้องอยู่ภายใต้รัฐภายใต้พรรค ใครไม่เห็นด้วยกับพรรคขับออกเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนมาผิดเข้าใจยังนี่รัฐธรรมนูญเขียนมาผิดนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจกันยังยังยังจะใช้รัฐธรรมนูญแบบผิดๆหลักวิชากันอยู่เนี่ยประเทศมันก็เพี้ยนกันไม่รู้จบ คนก็งงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่รู้อะไรเป็นอะไรจับต้นชนปลายไม่ถูก เพราะแยกไม่ได้เพราะคุณไม่มีหลักวิชาที่ถูกคุณแยกไม่ได้ไง ผมมาพูดอย่างนี้คุณก็ยังงงอยู่ดีอะ แต่คุณก็เห็นแต่ทุกคนก็เข้าใจว่ามันเออมันก็ ใช่นะ อย่างนายกอย่างเงี้ย ทำไมก็ให้ประมุขแต่งตั้ง ประมุขมันมีหน้าที่แต่งตั้งนายกเพื่อที่จะถอดถอนก็มีหน้าที่แต่งตั้งเพื่อที่จะถอดถอน ถ้าบริหารประเทศพาประเทศไปเข้ารกเข้าพงไปไม่ดี ประมุขก็ถอดถอนถอดถอนก็จบกระบวนการนี้ไม่ไปนายกใหม่มาก็เปลี่ยนกระบวนใหม่เปลี่ยนแนวคิดใหม่แค่นั้นเองอ่ะมันก็ไม่ลากไปสู่ สงครามกลางเมืองแต่ถ้ายังอยู่มันประมุขไม่สามารถไม่สามารถปลดได้มันก็จะลากไปสู่สงครามกลางเมือง เมื่อสงครามกลางเมืองเกิดอะไรก็มีมือที่สามเข้ามาประเทศก็ถูกยิงไปรูพุนท่านก็เอากล่อง หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็เดินทางออกจากนอกประเทศไปเป็นรีฟูจีไปขออยู่ประเทศประเทศมัน step มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นกลไกมันเป็นเช่นนั้น ซึ่งเมื่อไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นก็ทหารต้องมาหยุด ทหารมาทุกครั้งมาหยุดเหตุที่ทหารมาเพราะว่าพระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจไงก็ก็ไปทำให้พระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจ พระมหากษัตริย์ก็เลยไม่สามารถจะ ไปหยุด ได้เพราะไม่ได้แต่งตั้งนายก นายกเราก็ไปเอาให้ประชาชนแต่งตั้งคือมันมันมันเข้าป่าไปสุดกู่มันผิดหลักไปสุดกู่ ทะลุไปขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามอะเป็นลึกอะถลำลึกอะ จนแยกกันไม่ถูกแยกกันไม่ได้เลยมาผมอธิบายยังไงท่านก็ ยังนึกภาพกันไม่ออกจับต้นชนปลายไม่ถูกอยู่ดีอะ สุดแล้วฟังผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีเออผมก็เข้าใจนะว่าท่านฟังไม่รู้เรื่อง แต่คนที่รู้เรื่องเนี่ย อาจจะถ่ายทอดไม่ถูกผมอาจจะถ่ายทอดไม่ถูกเดี๋ยวขอ ขออธิบายอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอตั้งหลักใหม่ผมอธิบายใหม่ดีกว่าตั้งหลักใหม่อันนี้เพียงแต่มาบอกให้รู้ว่า เราเข้าใจผิดทั้งประเทศนะเราติดกับดักอยู่โดยเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันผิดแต่แท้ที่จริงมันผิดเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนจะต้อง ต้องถอยออกไปเลยเรื่องเลิกไอ้ระบบระบบเก่ามาตั้งหลักกันใหม่เราเข้าใจผิดทั้งประเทศ เราไม่มีหลักวิชานั่นเองจึงแยกถูกแยกผิดไม่ได้ เออแยกไม่ได้เลยถึงว่าผมอธิบายไงก็ท่านก็ยังแยกไม่เห็น เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ step ทีละตอน ดูคลิปผมไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าใจนะฮะค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวผมจะทำอีกชุดหนึ่งให้เข้าใจง่ายกว่านี้นะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อน